และมาติดตามกันต่อเนื่องคุณฟังคะสงกรานต์นี้เตรียมพร้อมค่ะ รับมือยังไง เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เบียดเสียดกัน ทางด้านของตำรวจสอบสวนกลางก็มีคำแนะนำมาให้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้จัดกิจกรรมวันสงกรานต์มาหลายปีนะทำให้เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยครึกครื้นเป็นพิเศษ ซึ่งในหลายพื้นที่ค่ะ ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้นะคะสำหรับให้ประชาชนได้ร่วมสนุก แล้วก็แน่นอนค่ะว่าจะมีประชาชนเนี่ยไปร่วมสนุกกันอย่างคับคั่งจนเกิดสถานการณ์ที่เบียดเสียดกัน และอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือว่าชีวิตได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์เบียดเสียดกัน ตำรวจสอบสวนกลางค่ะ หรือว่า CIB ก็มีข้อมูลมาฝากนะคะหนึ่งเลยบอกว่าหากเริ่มเดินชนกับคน 1-2 คน โดยไม่ตั้งใจ แสดงว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควรระวัง ควรจะรีบหาทางออก หรือเดินไปยังบริเวณที่มีคนน้อยๆ 2ค่ะ หากยกมือขึ้นแตะหน้าตัวเองแล้วขยับตัวไม่ได้ แสดงว่าอยู่ในสถานการณ์เบียดเสียดกัน ให้ตั้งสติยืนอย่างมั่นคง และรักษาบาลานซ์ พยายามเดินไปยังจุดที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดนะคะ ดังนั้นค่ะ หากใครที่กำลังจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้นะ แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนหนาแน่น เสี่ยงที่อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์เบียดเสียดกัน ก่อนจะเล่นน้ำทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้สังเกตแล้วก็จดจำทางออกไว้ก่อนเสมอ แล้วหากรู้สึกอึดอัดให้รีบเดินออกมาทันทีนะคะ นอกจากนี้ตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ยังมีข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับการเตรียมพร้อมเมื่อต้องเข้าไปในเหตุการณ์ที่มีคนจำนวนมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย ก็คือหลีกเลี่ยงค่ะ หลีกเลี่ยงไม่เข้าไปในบริเวณที่มีคนเบียดเสียดกันแน่นมากจนเกินไป แล้วถ้าประเมินนะว่ามีคนแออัดมากเกินไปเนี่ยก็ให้รีบออกจากพื้นที่นะคะ แต่งกายรัดกุมค่ะ สวมรองเท้าที่คล่องตัว วางแผนการเดินทางการเข้าออกพื้นที่นะคะ ไม่ให้เร่งรีบในการเข้าออกนะ เลี่ยงการเบียดเสียดระหว่างทางด้วย ด้วยความห่วงใยแล้วค่ะ สงกรานต์นี้เตรียมพร้อมรับมือเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์เบียดเสียดกันก็นำมา แบ่งปันบอกต่อแล้วก็แนะนำกันนะคะ จากข้อมูลของตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ค่ะ